อุบลราชธานีคุมเข้มเพิ่มมาตรการหลังมีคลัสเตอร์เพิ่มขึ้น อาคาร ศวม.ราชภัฏอุบลเปิดบริการแล้วหลังปรับปรุงมากว่า 2 ปี ทหารนพค.56 ช่วยชาวนาตากข้าวเก็บข้าวเปลือกลดต้นทุนม.อุบลเก็บเกี่ยวข้าวเจ้าหอมวารินพร้อมส่งเสริมปลูกในอีสาน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดมาตรการเข้ม ปิดช่องว่างทันทีหลังมีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้น และมีแนวโน้มการแพร่ระบาดโควิด -19 เพิ่มมากขึ้น ที่ห้องประชุม POC ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมด่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือแนวทางป้องกันโควิด -19 เนื่องจากพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเกิน 100 คนโดยมติที่ประชุมได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติม 3 ประเด็น ได้แก่คลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ซึ่งพบว่าผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำ คงพักอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน โดยจะออกคำสั่งให้ท้องถิ่นดูแลได้ขณะที่กักตัวในบ้านตนเอง กรณีเกิดคลัสเตอร์ร้านอาหารต่างๆ อาจจะมีการลักลอบจำหน่ายสุรา ซึ่งจะได้เชิญทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเพื่อหารือรายละเอียดกำหนดแนวทางที่ชัดเจนว่าสถานประกอบที่ทำผิดกฎหมาย และตรวจตราฝ่าฝืนทำผิดกฎหมายที่เข้มข้นขึ้น ซึ่งคลัสเตอร์ร้านอาหารต่างๆ ที่แอบลักลอบจำหน่ายสุรา ยังคงเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เกิดการแพร่ระบาด เกิดการกระจายของโรคขยายเป็นวงกว้างไปสู่ครอบครัวอีกด้วยนอกจากนี้ได้กำหนดให้จากเดิมบุคคลที่เคยไปยังที่มีการแพร่ระบาดพบผู้ติดเชื้อ ให้สังเกตอาการตนเองที่บ้าน แต่เนื่องจากบุคคลดังกล่าวยังขาดความระมัดระวัง และใช้ชีวิตปกติ ภายหลังพบว่าติดเชื้อทำให้เชื้อกระจายไปไกลอีก จึงได้ปรับเปลี่ยนให้มารายงานตัวทันที ทั้งนี้จะมีทีมสอบสวนความว่ามีความเสี่ยงมากน้อยหรือไม่ หากพบว่ามีความเสี่ยงบุคคลนั้นเจ้าหน้าที่จะได้ออกใบตรวจสอบให้หรือตรวจ ATK ทันที เพื่อให้ผู้ที่ไปในสถานที่เสี่ยงไม่ต้องรอสังเกตอาการ ซึ่งอาจจะช้าไปเพื่อขยายผลไปทุกทีมทุกอำเภอต่อไป
โรงพยาบาลเป็นหลักครับ แต่เทศบาลจะเป็น connection ที่ร่วมกัน
นะต้องแจ้งไปนะ หรือว่าต้อง
เพราะเราไม่มีสถานที่ 100% แต่ก็ได้ผลดีครับ
อืม
เถียงนาที่ดีหน่อยนะครับ
อืม
ก็สามารถพักผ่อนนอนได้และบรรยากาศก็ดี
อืม เนี่ยตรงนี้ต้อง ลงรายละเอียดตรงนี้อีกหน่อย ทุกทีม โดยเฉพาะทีมที่มีคลัสเตอร์
เปิดบริการแล้วนะคะสำหรับศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีที่พักหรูใจกลางเมืองเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตามแนวคิด UBRU 2022 My University ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีพร้อมเปิดให้บริการแล้วตามแนวคิด UBRU 2022 My University ตอบสนองความต้องการในการใช้บริการและการจัดกิจกรรมทั้งส่วนงานภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภายหลังจากที่มหาวิทยาลัยดำเนินการซ่อมบำรุงและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคของอาคารสวครั้งใหญ่รวมทั้งปรับปรุงงานตกแต่งภายในให้มีความสวยงามและทันสมัยโดยบูรณาการกับการเรียนการสอนของนักศึกษาสาขาวิชาธุรกิจโรงแรมและที่พักและสาขาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้บริการแก่หน่วยงานต่างๆและพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาไปพร้อมกันตามมาตรฐานสากล ว่าที่ร้อยตรีหญิงก้องกิดากรตายนินพนักงานต้อนรับส่วนหน้าศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกล่าวว่าอาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีหรืออาคารสวแห่งนี้ก่อตั้งมานานและได้มีการปิดปรับปรุงไปกว่า 2 ปีโดยมีการพัฒนาให้เป็นรูปแบบที่ทันสมัยขึ้นมีความสะอาดเรียบร้อยปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคต่างๆให้ดียิ่งขึ้นมีบริการโรงแรมที่พักในชื่อ UBRU Hotel ซึ่งประกอบด้วยห้องพักจำนวน 36 ห้อง บริการห้องพักราคาประหยัด Standard Room ราคา 650 บาท Superior Room ราคา 800 บาท Suite Room 1,250 บาท บริการพร้อมอาหารเช้า 2 ท่าน 1 ห้องต่อ 1 คืน ซึ่งจุดเด่นของที่พักแห่งนี้ผู้เข้าพักจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองอุบลในมุมสูงได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้ยังมีบริการห้องประชุมพิมานทิพย์ชั้น 7 รองรับคนเข้าใช้บริการสูงสุดจำนวน 400 คน ห้องประชุมบัวทิพย์ชั้น 4 ห้องอาหารกาบบัว ร้านกาแฟ UBRU Coffee และโรงละครขนาด 400 ที่นั่ง บริการภายใต้สถานที่ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ร่วมสมัย และมีเทคโนโลยีมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi สัญญาณแรงทั่วทุกพื้นที่ของอาคารสำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลการให้บริการ สามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 045 352 031 หรือติดตามข้อมูลได้ที่เพจ UBRU Hotel ราชภัฏอุบลราชธานี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงก้องกิดากรไต่นินนะคะ เป็นพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ประจำศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ UBIU Hotel ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกของเรานะคะ ก็คือก่อตั้งมาได้ประมาณ 20 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ดำเนิน พวกกิจการงานโรงแรมงานประชุมสัมมนาอะไรมาตลอด จนกระทั่งประมาณ 2 ปีที่แล้วเราได้ปิดปรับปรุงไปนะคะ ด้านสาธารณูปโภค แล้วก็น้ำไฟต่างๆ แล้วก็โครงสร้างนิดหน่อยนะคะ จน เมื่อประมาณปีที่แล้วเราได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าการกลับมาเปิดบริการในครั้งนี้มีความพิเศษเพิ่มเติมก็คือว่า เราจัดให้เป็นสถานฝึกประสบการณ์วิชาชีพกับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วย น้องๆนักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่นี่โดยหลักเลยนะคะ จะเป็น น้องจากสาขาวิชาธุรกิจโรงแรมและที่พัก แล้วก็น้องจากสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ก็คือเป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยของเรา ขอนำเสนอเบื้องต้นก่อนห้องประชุมนะคะ ในตอนนี้เราจะมีห้องประชุมใหญ่ก็คือ Convention Hall อยู่1ห้อง ก็คือห้องพิมานทิพย์ ห้องนี้จะใช้จัดเลี้ยงงานแต่งจัดประชุมสัมมนาขนาดใหญ่ แล้วก็ยังเคยเป็นห้องรับรองคณะรัฐมนตรีสัญจรด้วยนะคะ รองลงมาจะเป็นห้องที่เล็กลงมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นห้องประชุมที่เราจะเรียกกันว่าห้องบัวทิพย์1ห้องบัวทิพย์3นะคะ อันนี้ก็คือรองรับการประชุมจัดสัมมนาในการที่เป็นกลุ่มย่อยนะคะ การประชุมการใช้ห้องประชุมของเรามีบริการทั้ง ห้องเปล่า หรือว่าบริการทั้งอาหารแล้วก็อาหารว่างด้วยนะคะ คนให้บริการก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็รวมถึงน้องๆนักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์ด้วยนะคะลำดับต่อมาก็จะเป็นโรงละครนะคะ ก็ใช้จัดแสดงจัดละครทั้งให้บุคคลภายนอกเข้ามาใช้บริการ และนักเรียนนักศึกษาของเรากับคณาจารย์ได้ใช้ฝึกประสบการณ์ หรือว่าใช้พื้นที่ในการเรียนการสอนจริงนะคะ ตึกของเรานะคะจะมีทั้งหมด 7 ชั้น ห้องพักของเราจะอยู่ที่ชั้น 5 แล้วก็ชั้น 6 นะคะ รวมทั้งหมดจะมีอยู่ 36 ห้อง ห้องพักก็จะมีประเภท standard นะคะ standard เริ่มต้นที่ 650 บาท มีทั้ง standard เตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่นะคะ แล้วก็ห้อง superior ราคา 800 บาท ห้องสวีทนะคะ 1,250 บาท ทุกห้องเราจะให้บริการพร้อมอาหารเช้านะคะ amenities แล้วก็จัดหาให้นะคะ ก็คือทุกห้องจะเหมือนกัน แล้วก็คุณลูกค้าสามารถถือแต่กระเป๋าแล้วก็เข้ามาอยู่ได้อย่างสบายๆนะคะ คนให้บริการก็คือเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศิลป์เรา แล้วก็นักเรียนนักศึกษา ซึ่งจะมีอยู่ตลอดทั้งปีนะคะ อาจจะมีบ้างในบางช่วงที่น้องๆปิดเทอม ก็จะมีบ้างประปรายนะคะ แต่ไม่เยอะ แต่ว่าเราจะเห็นน้องๆนักศึกษาหลายๆสาขาเลยนะคะ จะเดิน ตามอาคารตามชั้นต่างๆนะคะ เพราะว่าอาคารแห่งนี้เราให้นักเรียนนักศึกษาใช้บริการพื้นที่ทำกิจกรรมได้ฟรี หรือว่า co-working นะคะ แล้วก็ co-learning space ด้วย ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 6 ก็คือว่าเราให้บริการนักศึกษาฟรีตลอดไม่คิดค่าบริการนะคะ แต่ถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็คือจะมีค่าบริการตามความเหมาะสมค่ะ ชั้น 2 ของเรานะคะเราขอนำเสนอก็คืออย่างที่ห้องที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้นะคะ ก็คือเป็นห้อง UBRU Hotel Cafe นะคะ เป็นสถานที่ใหม่เลยก็ว่าได้ที่เราเพิ่งจัดสร้างขึ้นหลังจากที่เรามีการรีโนเวทเสร็จ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ได้จริง นักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทาง ครูบาอาจารย์บุคลากรนักเรียนนักศึกษา สามารถเข้ามาใช้บริการห้องนี้ได้ เครื่องดื่มเราก็เริ่มต้นที่ 35 บาทนะคะ มีแบบร้อนแบบเย็น ก็ได้ทั้งจากพี่บาริสต้าแล้วก็จากนักศึกษาเอง นักศึกษาที่เข้ามาฝึกงานที่นี่นะคะ หรือว่าฝึกประสบการณ์นั้น จะสามารถชงกาแฟหรือว่าชงเครื่องดื่มได้จริงนะคะ ก็คือเราจะเน้น การลงมือทำจริงนะคะ เน้นเรียนรู้จริง แล้วก็ปฏิบัติจริงนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะก็คือห้องกาบบัว เป็นห้องอาหารที่เรามีมายาวนานพร้อมตึกเลยนะคะ ห้องนี้ใช้รับประทานอาหารเช้า กลางวันแล้วก็อาหารเย็น หรือแม้กระทั่งการจัดเลี้ยงขนาดย่อมนะคะ เราก็มีบริการให้นะคะ ผู้ดูแลก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นก็คือตึกเนี้ยเน้นย้ำที่ ให้นักเรียนนักศึกษาได้ใช้สถานที่ได้ใช้ประโยชน์จากไม่ว่าจะเป็นกิจการห้องพักห้องประชุม จัดเลี้ยงสัมมนาห้องกาแฟนะคะ หรือว่าสถานที่ต่างๆ เราเน้นย้ำที่นักศึกษา แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้ามาใช้บริการ แล้วก็ได้ปฏิบัติการจริง ได้ใช้ประโยชน์จริงจากสถานที่แห่งนี้นะคะ ค่ะศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกนะคะ หรือว่า UBRU Hotel ของเรานะคะ มีช่องทางการติดต่อสื่อสารได้ทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือหมายเลขโทรศัพท์ 045-352-031 นะคะ หรือว่าถ้าเป็นบุคคลภายในก็สามารถกดที่ 2031 ได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อว่า UBRU Hotel ราชภัฏอุบลนะคะ ช่องทางที่ 3 ก็คือ Line แอด นะคะ ก็คือ UBRU Hotel 2021 เราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับห้องพักห้องประชุมห้องสัมมนา แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกผู้มีเกียรติเคยมาใช้บริการของเรา แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ขอฝากไว้ หากท่านผู้มีเกียรติหรือว่าแขกทุกท่านคิดว่าไม่ตรงปกหรือเปล่า อาจจะจัดเฉพาะถ่ายทำไหม สามารถ walk in เข้ามาขอดูสถานที่จริงของเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านผู้ชม มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาใช้บริการเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทางเรายินดีแล้วก็พร้อมให้บริการทุกท่านตลอดเวลานะคะ ขอเพียงท่านติดต่อมาหรือว่า ถ้าจะเข้ามาตอนไหนก็สามารถติดต่อมาได้ก่อน หรือว่ามาได้เลยก็ได้ เพราะว่าเราจะมีพนักงานคอยบริการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รวมถึง ลูกหลานของเราด้วยที่ฝึกประสบการณ์อยู่ที่นี่ที่จะเป็นเสมือนพนักงานคนหนึ่งที่คอยให้บริการท่านนะคะ ก็ขอฝากศูนย์ศิลป์ ให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เราก็จะยินดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังชุดจิตอาสาพระราชทานของหน่วยนะคะช่วยชาวนาเก็บข้าวเปลือกที่นำมาตากลดความชื้นลดต้นทุนก่อนนำไปขายให้กับโรงสี ที่ลานอเนกประสงค์ตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีกำลังพลทหารชุดจิตอาสาพระราชทานจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับประชาชนในพื้นที่ตำบลกลางช่วยกันตากและเก็บข้าวเปลือกที่ชาวนาได้นำไปตากไว้ที่ลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้านน้ำหนักกว่า 15 ตันก็เพื่อลดความชื้นของข้าวเปลือกให้ได้มากที่สุดจนถึงระดับความชื้นมาตรฐาน 15% ซึ่งสภาพอากาศในวันนี้มีแสงแดดเหมาะแก่การตากข้าวเป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะนำไปขายให้กับโรงสีจึงจะได้ข้าวเปลือกได้ในราคาที่สูงขึ้นการที่ทหารเข้ามาช่วยเก็บและตากข้าวนั้นก็เพื่อช่วยลดต้นทุนในการจ้างแรงงานบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรจากปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำในห้วงนี้ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ได้ให้นโยบายทุกหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่เร่งดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรในเบื้องต้นซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการแก้ไขปัญหาจากปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำดังกล่าวสร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากและเป็นการร่วมแรงร่วมใจระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่ให้มีความสามัคคีกันอีกด้วย คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเก็บเกี่ยวข้าวเจ้าหอมวารินพร้อมส่งเสริมเกษตรกรปลูกในพื้นที่ภาคอีสาน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะเกษตรศาสตร์จัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวในแปลงขยายเมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าหอมวารินบนพื้นที่เพาะปลูก 2 ไร่ พร้อมนำผลผลิตเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์แปรรูปงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกมหาวิทยาลัยและส่งเสริมเมล็ดพันธุ์เกษตรกรในการปลูกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนกิจชารีรัตน์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและภูมิทัศน์ลงพื้นที่ร่วมเกี่ยวข้าวกับบุคลากรนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ณแปลงทดลองพืชไร่สำนักงานไร่ฝึกทดลองคณะเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ดร.สุรีพรเกตงามหัวหน้าโครงการวิจัยผู้พัฒนาพันธุ์ข้าวเจ้าหอมวารินกล่าวว่าคณะเกษตรศาสตร์ได้ตระหนักในการศึกษาวิจัยเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตข้าวไทยมาโดยตลอดเพื่อผลิตพันธุ์ข้าวให้ตรงกับความต้องการของตลาดเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งข้าวเจ้าหอมวารินสามารถตอบโจทย์เกษตรกรได้เป็นอย่างดีเพราะได้มีการปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวสามารถทนน้ำท่วมฉับพลันทนแล้งต้านทานโรคไหม้ให้ผลผลิตสูงปรับตัวได้ดีในพื้นที่ปลูกข้าวอาศัยน้ำฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้าวสุกมีกลิ่นหอมและมีความนุ่มเหนียวคล้ายข้าวดอกมะลิ 105 นอกจากนี้งานวิจัยข้าวเจ้าหอมวารินยังเป็นสถานที่สำหรับการศึกษาปัญหาพิเศษของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ในการศึกษาองค์ประกอบด้านต่างๆ อาทิ การศึกษาเปรียบเทียบผลผลิตและองค์ประกอบผลผลิตข้าวหอมสายพันธุ์ปรับปรุงต้านทานโรคไหม้ ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล การเปรียบเทียบวันปลูก องค์ประกอบผลผลิตและการเจริญเติบโตเป็นต้น การพัฒนาข้าวเจ้าหอมวารินนับเป็นผลงานวิจัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรสามารถแก้ไขปัญหาให้กับท้องถิ่นได้มุ่งพัฒนาตามยุทธศาสตร์ที่ 2 ของมหาวิทยาลัยด้านการวิจัยในการสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ท้องถิ่นและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคลุ่มน้ำโขงสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในอาเซียนที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและนวัตกรรม ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 28,700 บาทขายออก 28,800 บาททองรูปพรรณรับซื้อ 28,182 บาท 44 สตางค์ขายออก 29,300 บาทขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 29 บาท 59 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 30 บาท 84 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 32 บาท 8 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 32 บาท 35 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 21 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:28 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:02 นาที ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงวันนี้นะคะมีข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวและปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ1888 ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะและ 1888 บวก CS ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็วเขียวทนเขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่ายสูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ